ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตัวนี้ค่ะ Madame Tuang มีเมนูที่ทำได้ที่บ้านไม่ยากมาฝากนะคะ เมนูนี้คือยำทูน่าฟูค่ะ ใช้ทูน่ากระป๋องเป็นทูน่าสเต็กในน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะสะเด็ดน้ำมันออกจากเนื้อปลาทูน่าค่ะ ใช้กระชอนแบบนี้นะคะ ก่อนนำไปทอดเนี่ยเนื้อปลาทูน่าต้องแห้งเลยนะคะ อย่าให้มีส่วนของน้ำผสมอยู่ เพราะไม่งั้นเนี่ยกระเด็นค่ะ เราอาจจะผึ่งเนื้อปลาแบบนี้ครึ่งชั่วโมงค่ะ หรือถ้าไม่มีเวลาสามารถที่จะเข้าไมโครเวฟค่ะ สักประมาณ สามสิบ วินาทีก็ได้ค่ะ ยีเนื้อปลาทูน่าแบบนี้ค่ะ ให้ละเอียด เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะพักไว้แบบนี้ให้เนื้อปลาทูน่าแห้งๆเลยค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ปลาทูน่าของเราพร้อมแล้ว ลักษณะก็คือแห้งดีค่ะ ตรงนี้เทคนิคเคล็ดลับสำคัญมากนะคะ ต้องให้น้ำมันร้อนจัดค่ะ หลังจากที่ลงปลาทูน่าเสร็จแล้ว หรี่ไฟลงค่ะ เขาก็จะเป็นแพรลักษณะนี้ เราก็จะค่อยๆเกี่ยวม้วนเข้ามาค่ะ ตักขึ้นมาพักไว้ แล้วเดี๋ยวปลาทูน่าก็จะกรอบเองค่ะ หนึ่งกระป๋องจะได้ประมาณ สามถึงสี่ แพรนะคะ เวลาทอดนะคะ ระวังกระเด็นนิดนึงค่ะ กระทะที่ใช้เนี่ยควรจะมีขอบสูงเพื่อกันน้ำมันกระเด็น เสร็จแล้วเหลือน้ำยำค่ะ น้ำยำก็ประกอบด้วยน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำตาลลงผสมกับน้ำปลาก่อนค่ะ เวลาคนจะได้ละลายง่ายๆหน่อย แล้วก็มะนาวค่ะ ตอนนี้ละลายดีแล้วค่ะ เราก็เอาเทใส่แก้วไว้ เวลาที่เราจะรับประทานเนี่ย เราค่อยเอาน้ำยำราดลงไปค่ะ ก็ยังเหลือในส่วนของยำมะม่วงค่ะ เราก็มะม่วงซอยเป็นเส้นลักษณะนี้ค่ะ หอมใหญ่ซอยค่ะ พริกขี้หนูค่ะ ใส่ตามชอบค่ะ แล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ เราคลุกเคล้าพอเข้ากัน ถั่วลิสง เนื่องจากว่าถั่วลิสงต้องการความกรอบ เพราะฉะนั้นจะโรยบนปลาทูน่าฟูของเราไปเลยก็ได้ค่ะ สุดท้ายก็ตกแต่งด้วยผักชีค่ะ เอาละค่ะ ยำทูน่าฟูค่ะ ลองทำตามตวงดูนะคะ เมนูนี้ work ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูยำทูน่าฟู เมนูวัตถุดิบมีประโยชน์ทำได้ง่ายๆ อย่างปลาทูน่า เริ่มต้นจากการแยกเนื้อปลาทูน่าให้สะเด็ดน้ำจนแห้ง ยีเนื้อให้ละเอียดแล้วนำไปทอดในกระทะที่มีน้ำมันร้อนจัด โดยหรี่ไฟลงเล็กน้อยหลังใส่เนื้อปลาลงไปทอด พอเหลืองฟู ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน เสิร์ฟพร้อมน้ำยำมะม่วงซอย หอมซอย ขึ้นช่ายหั่นท่อน ถั่วลิสงทอด ทำตามตวงเพียงเท่านี้ก็ทั้งอร่อยและมีความสุขได้ง่ายๆแล้วครับ รายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเวลา สิบโมงครึ่งช่วงมาตามตวงพายเรือข้ามน้ำไปปลูกผักออร์แกนิกหลากหลายชนิดจะสนุกกันแค่ไหน พลาดไม่ได้ ช่วงอร่อยแบบตวงพบกับคุณโดมเดอะสตาร์กับเมนูกรุบกรอบรสชาติจัดจ้าน ปลาตะเพียนเกล็ดฟูทอดซอสพริกขี้หนูสด ช่วงทำตามตวงเมนูสุดฮิตอย่างซุปเปอร์ตีนไก่จะทำอย่างไรถึงแซ่บซี้ดได้ใจ วันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้เวลาดีๆ สิบโมงครึ่งได้รู้กันแน่นอน Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก
เพียงติดแล้วกดแบบนี้ค่ะ ห้องครัวก็หอมชื่นใจเลยค่ะสำหรับ Madame Tuang ซูเปอร์ฟู้ดค่ะ ร่วมโหวต Popular Vote ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส หรือ Facebook ค่ะ เลือกร้านที่คุณผู้ชมชอบนะคะ และก็สำหรับผู้เลือกผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ลุ้นรับรางวัลอีกมากมายเลยค่ะ และเวลาของวันนี้ก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่วันพุธหน้าเวลา สิบโมงครึ่งทางช่อง Modern Nine ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Work Work ค่ะ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก